สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็ห่างหายกันไปค่อนข้างที่จะเนิ่นนานเลยนะครับ ก็สัปดาห์กว่าๆเลยนะทุกคนก็วันนี้ผมก็ได้กลับมาทำคลิปแล้วนะครับทุกคนก็อ่าวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest เกมดีเกมเดิมนะครับทุกคนเออเพิ่มเติมก็คือยังเล่นอยู่นะ ไม่ได้เลิกไปไหนนะครับ แค่ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรนะก็เลย อ่าไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับทุกคนก็วันนี้ก็มีคอนเทนต์มาให้ทำนะครับ ก็คือมีปู่บอมมาเข้าตู้ตั๋วแดงนะครับ ทุกคนเออก็มีปู่บอมมาเข้าตู้ตั๋วแดงนะอยู่ไหนเอ่ยนี่นะครับทุกคนก็อ่ามีเวลาอยู่ห้าวันนะครับ ทุกคนปู่บอมนะจากที่อยู่ตั๋วดำนะ ก็เข้ามาสู่ตู้ตั๋วแดงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีการันตีหนึ่งร้อยแปดสิบใบด้วยนะทุกคนกระตุกปึ๊บนี่นะครับตรงนี้นะนี่อ่าในตู้ปู่บอมนะครับก็โอ้โหไม่มีอะตอมิก <laughs> ผมหวังว่าอาจจะหลุด rate ไปออกอะตอมิกให้แต่มันไม่มีอะตอมิกให้ผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ผมก็ยังไม่มีปู่บอมนะนะสำหรับ ไอ ดี หลักผมนะ เอส เอส อาร์ ปู่บอมปู่บอมนี่ผมก็ยังไม่มีปู่บอมนะครับ ทุกคนก็แน่นอนนะว่าจัดแน่นอนนะสำหรับปู่บอมนะเอออะตอมิกค่อยว่ากันแล้วกัน <laughs> อะตอมิกค่อยว่ากันแล้วกันนะสำหรับอะตอมิกนะก็ขอเอาปู่บอมก่อนนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นคอนะถึงผมจะมีคอที่ดีกว่านะก็คือคออัศวินจักรกลนะแต่ว่าปู่บอมมันก็เป็นคอที่เอาไว้เพิ่มพลังนะครับทุกคนก็ผมก็น่าจะสุ่มเอานะสำหรับปู่บอมนะครับอ่าแล้วอ่าตอนนี้ตั๋วแดงผมมีอยู่เอาอยู่ไหนเอ่ยสองร้อยสามใบนะครับทุกคนเนี่ยมีอยู่สองร้อยสามใบนะแล้วอ่าผมน่าจะอยากให้มันออกก่อนนะเพราะว่าผมอยากอ่าเก็บตั๋วแดงไว้นะเอ้ยตะกี้ผมพูดตั๋วแดงหรือตั๋วดำตั๋วแดงผมมีอยู่สองร้อยสามใบนะครับถ้าพูดตั๋วดำตะกี้ขอโทษด้วยนะครับทุกคนอ่าผมก็อยากให้มันออกก่อนการันตีนะเพราะว่าผมจะเก็บไว้ให้อะตอมิกนะครับทุกคนอะตอมิกร่าง S ร่าง เอส เอส อาร์ นะเพราะว่าตอนนี้ผมจะปลุกตื่นอ่าอะตอมิกได้แล้วนะทุกคนแต่ขาดร่างแรกนะผมก็เลยอยากได้อะตอมิกมากๆนะดองตั๋วมาแต่ว่าปู่บอมมาก่อนนะก็เลยว่าจะจัดปู่บอมก่อนนะครับทุกคนมาก็มาเริ่มกันเลยนะครับทุกคนอ่าสุ่มกันเลยนะก็ขอให้ได้ก่อนการันตีแล้วกันไปสิบใบแรกนะทุกคนใครที่อยากได้ตัวอื่นก็สามารถดองเก็บไว้นะครับเพราะว่ามันจะมีตัวอื่นมาเรื่อยๆนะทุกคนสำหรับอ่าการันตีนะพวกซุยริวก็มีนะครับตอนนี้เซิร์ฟจีนซุยริวมานะสำหรับอ่า rate up การันตีนะครับทุกคนเออก็ไปอ่ารูที่สองนะยี่สิบใบนะยี่สิบใบแรกผ่านไปนะครับทุกคนก็ไม่มีตัวอะไรมานะ สามสิบใบนะครับ สามสิบใบต่อมานะ ปึ๊บ อือหือ ยังไม่มีกระตุกกระตุกอะไรให้เลยนะครับทุกคนได้เป็นบิสคิงมานะ ไป โลที่สี่นะครับทุกคน เหมือนจะร้อยใบมันจะออกทองมานะ แต่ไม่รู้ว่าจะจะได้ปูบอมหรือเปล่านะทุกคน ปึ๊บปึ๊บ อืม ยังไม่มีกระตุกนะ ได้เป็นบอลทองมานะครับทุกคน ป่ะ โลที่ห้านะทุกคน ก็ดีมากๆนะสำหรับ อ่า เอาปู่บอมมาลงตู้ตั๋วแดงนะ เพราะว่าสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเขาน่าจะรีกันให้ว่อนเลยนะทุกคน เออ ไม่ใช่ตู้ตั๋วแดงดิ ตู้ rate การันตีนะทุกคน ไม่รู้ว่าเซิร์ฟใหม่ๆเขาจะขายกันเท่าไหร่นะสำหรับปู่บอมนะ ปะ ไม่รู้ว่าโลที่เท่าไหร่แล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวค่อยกดไปดูแล้วกันนะครับ ปึ๊บ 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 ไม่มีกระตุกเลย ปึ๊บ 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 อือหือ ได้แยงกับบอลทองมานะ อ๋อ อันนี้โลที่เจ็ดสิบนะทุกคน ไป เจ็ดสิบ ใบ โอ้โห เอ้ย โอ้โห โลกก็คือร่างกาย บอกแล้วถ้ามัน ถ้ามันไม่กระตุกนี่ก็คือ ใช่เลย <laughs> ใช่เลย ไม่ใช่ปู่บอมแน่ๆ อ่า ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ถ้าเสียงขึ้นจมูกนะ เพราะว่าไม่สบายอยู่นะตอนนี้ แล้วก็มาทำคลิปนะครับทุกคน เพราะว่ามันเริ่มจะห่างหายกันไปค่อนข้างที่จะนานแล้วนะ เออ ผมไม่ได้ลงคลิปนานละ ปึ๊บ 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 ไป ร้อยใบแรกนะครับทุกคน เฮ้ย ร้อยใบหรือเก้าสิบใบ ร้อยใบเลย ร้อยใบดิ ปึ๊บ โอ้โห น่าจะไม่เหลือจากการันตีแล้วนะครับทุกคน ส่วนทำไมผมไม่เก็บไว้ให้ซุยริวนะ ซุยริวผมยังไม่มีนะร่างแรก เพราะแต่ว่าผมจะเอาร่าง ยู อาร์ อยู่แล้วนะซุยริว ซึ่งมันมีการันตีร่างแรกอยู่แล้วนะสำหรับซุยริวนะครับ ผมก็เลยไม่คิดว่าจะเก็บไว้ให้ซุยริวนะสำหรับ อ่า ตัวแดงนะ ไป ได้มาก่อนการันตีมาสักตัว เอ้ย สัก โอ้โห มนุษย์ โอ้โห ผมสุ่มถูกตู้ใช่ไหม ประเด็นอะ ประเด็นคือผมสุ่มถูก ถูกตู้ใช่ไหม สรุปมัน rate up อ่า ปู่บอม rate up อ่า วัคซีนแมนเนี่ย มันมาสองตัวแล้วนะ วัคซีนแมนอะ เกินไปหรือเปล่า ปะ กดข้ามไป มันมาสองตัวติดเลยนะ ตัวอื่นบ้างก็ไม่ได้นะ ปะ เอ่อ ตอนนี้น่าจะร้อยหกสิบป่ะ หรือว่าร้อยเจ็ดสิบละ ร้อยหกสิบนะ เฮ้ย ร้อยห้าสิบดิ โอ้ ขอให้มาสักตัวก่อน การันตีก็ไม่น่าจะได้แล้วนะทุกคน ไป เพราะอย่างน้อยมันก็ได้อัพดาวไง ถ้ามาก่อนการันตีสักตัว ไป let's go เออ ไม่มีเลย ไม่มีเลยจริงๆปะ สิบโลสุดท้ายนะครับทุกคน ผมก็ขอกดข้ามไปเลยแล้วกัน โอ้โห ไม่มีกระตุกกระตุกอะไรให้ทั้งนั้น โอเคครับทุกคนก็การันตีล้วนๆเลยนะทุกคนนี่ เราก็ได้ของมา แล้วเราก็ได้ปู่บอมมานะ ค่าจากลาสิทธิ์กว่าร้อยเพื่อมาที่นี่ นี่ได้หมัดเหล็กอะไรสักอย่างนะ ได้ปู่บอมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เราก็กดเซฟไปได้ ห้าพันเลย เฮ้ย โอเค เราก็ได้นี่มานะ อ่า ไหนเอ่ย ปู่บอม ปู่บอม นี่ผมก็ได้ปู่บอมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ขออนุญาตใส่สูตรนะ โอ้โห โห สี่ร้อยเลยเหรอ ตัวไหนไร้ประโยชน์บ้างเนี่ย เออ ยังไงก็ต้องปลดหมดอยู่แล้วนะตรงนี้ กดไปเลย อ่า ปู่บอม ปู่บอม นี่ไง ปั๊ม นี่ผมก็จะอัพสักนิดสักหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นคอที่ดีนะ ปู่บอม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เอาไว้แบบเล่นเป็นทีมรองนะ สำหรับปู่บอม พลังหนึ่งอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนเลยนะ ก็ได้อยู่ ปู่บอมจะเน้นเป็น เอช พี โอ้โห ไม่มีดีๆเลย อ่ะ ใส่ เอช พี อัตราคิ แล้วก็ใส่ มันจะมี เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ให้ผมบ้างปะเนี่ย โอ้ย เอช พี โจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วกัน เอช พี ความเร็วโจมตีป้องกันโจมตีความเร็ว เอช พี ป้องกัน พี โจมตี โอเค รู้มือ เอช พี อ่ะ จะใส่ไปก่อนนะทุกคน ว่าของทองผมค่อนข้างที่จะเกลือมากนะ สำหรับ ไอ ดี ผมนะ อ่ะ การ์ดบัฟ ใส่เป็น เอช พี ไป ใส่เป็น เอช พี อ่ะ เอช พี ไป โอเค โอ้โห เพิ่มมากระติดหนึ่งพลัง แต่ว่ายังมีตรงนี้อยู่นะ แต่ว่าไม่อัพนะตรงนี้นะ ก็ขอเอาเก็บไว้เป็นอันนี้ละกัน หนึ่งล้านสี่แสน พลัง หนึ่งล้านสี่แสนนะ อ่า อันดับหนึ่งคนนี้นะ พี วี พี อันดับหนึ่งเขายังเล่นคอเป็นคอปู่บอมอยู่เลยนะ แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะเล่นได้นะคอปู่บอม เพราะว่าผม อ่า ไอพี่ดำผมไม่อาวุธไม่สามดาวนะครับทุกคนก็เลย อ่า เล่นไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้เพิ่มเม็ดเจมให้เพื่อนนะ ก็เลยได้เล่นคอม้าไปก่อนนะครับทุกคน ซึ่งคอปู่บอมผมว่าดีนะ ผมว่าดีมากๆ โอ้โหเขากรอบแดงสามตัว easy ยังไม่มีกรอบแดงสักตัว โอ้เขากรอบแดงสามตัวแล้ว โอ้โหสี่ดาวเหลืองสี่ดาวม่วง ห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงโอ้โหเขาตึงจัง พลังยี่สิบสองล้านอะพลังผมสิบเก้าล้านเองใน พี วี พี อะ มาทุกคนก็อัปเดตพลังกันนิดหน่อยนะ ตอนนี้ก็ตอนนี้อยู่อันดับที่ห้านะครับทุกคนอยู่ที่ยี่สิบล้านเก้าแสนนะครับทุกคนคนอื่นยี่สิบสองล้านยี่สิบเอ็ดล้าน ถ้าอ่าคนนี้เปิดพลังไปก็น่าจะยี่สิบสอง ยี่สิบสามล้านนะทุกคนผ่านด่านก็อยู่อันดับที่เก้านะ ตัวละครสุดแกร่งอยู่อันดับที่สิบเอ็ดเลยนะทุกคนห้าล้านนะ แล้วก็กิลอยู่อันดับที่หนึ่งนะ ตัวละครก็ยังเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็ อันนี้สำหรับดันพลังนะ แต่ว่า พี วี พี ก็จะเป็นอีกแบบ พี วี พี ก็ฟุก็จะได้ออกไปแล้วก็ อ่า ตัวนี้ก็จะได้ออกไปนะ ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะทุกคนสำหรับทีม พี วี พี นะ เออ ก็รอใส่อาวุธที่ดีๆนะ ว่าจะเอาโซนิก แต่ถ้าเอาโซนิก อ่าซุยริวอาจจะทันนะ แต่ว่ามันจะไม่ทันคอ อ่าโบลอสนะทุกคน ผมก็เลย อ่ะ ข้ามๆไปเอาซุยริวกับโบลอสเลยละกันนะสำหรับ ไอ ดี ผมนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็อ่าขอบคุณทุกคนที่ยังกลับมาดูนะทุกคนเออถ้าใครกลับมาดูก็ฝากทุกคนกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็สามารถกด Subscribe ให้ผมได้นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ทุกคนก็อ่า ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ทุกคนก็จะพยายามมาลงคลิปนะครับ ทุกคนเออก็หาหาคอนเทนต์ที่จะมาลงอยู่นะ ทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรฝากทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะครับ ทุกคนบ๊ายบายครับ